ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับผมสวัสดีพี่น้องชาวสวนพี่น้อง ครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนยามมื้อเช้าครับผมเบิ่งผักอีตู่ครับผม อุ้ยงามแท้ๆพี่น้อง ครับวันนี้บ่ได้มา เบิ่งผักอีตู่อย่างเดียวครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาตัดผักขาครับผม ครับ ครับยอดเอเล่งามๆครับ มึงพาพี่น้องมาตัดผักขาครับ เดี๋ยวพี่น้องเนี่ยมาเศร้ายอดแสงต้องยอดงามๆครับ ยอดงามๆเลย ใส่แกงไม่ ไปลวก ผู้ลงคนก็กินสดครับพี่น้อง กินสดดี กับบรรยากาศอีตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง อีตะเวนกำลังขึ้น ล่าสุดเขาได้ กำจักบาท ครับ5 บาทด้วยครับล่าสุดได้กำละ5 บาท ยอดหน่อยมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะไป งวดว่าคันก็ว่าสิใส่บ่ได้ใส่ซ้ำแม่นบ่
แต่เดือนเลย
เจ้าว่าจักเดือนแล้วมั้ง ตัดขายอย่างเดียวครับ ตัดขายอย่างเดียว ยอด แต่ว่าบ่ยอดใหญ่ ยอดเรียวๆ เอาไปใส่ แกงหน่อไม้มันก็สิไข่อยู่ครับ ใส่แกงหน่อไม้ แต่ว่าคันเอาไป อิหยังก็ล่ะ ผัดใส่ไข่ สิได้ยอดนั่นล่ะ เนี่ยมันยอดบ่ใหญ่เนาะ ยอดไม่ใหญ่ยอดไม่ใหญ่ แต่ว่าผักอีตูงามครับ สิได้หย่อนคือเก่าเนาะหนีบยอดมัน มันบ่ได้โดน บ่ดูแต่ว่ามันได้โดนเด้อ เลยครับ5 บาท ส่ำนี้แหละ ก็บ่ ใหญ่บ่น้อย ไหน นี่ครับ อยู่ได้ย้อนบุญมาพันดวง <laughs> โอ้ตัด สายอยู่เด้นี่เนาะ มันยอด มันขึ้นสูงมันก็เหี่ยว มันบ่ยอดใหญ่ๆ ถ้ามันเฮา มาตัดแต่ไว้ๆมันก็สิ ยอดใหญ่อยู่ จนยอดมันเหี่ยวเลยไหม
การแนะนำครับผมพี่น้อง พี่น้องท่านใดอยากปลูกครับ เอาซื้อไปหาไปปลูกพอได้อยู่ได้กินแล้วก็ ปลูกหลายๆก็ปลูกขายแล้วครับปลูกขาย ครับ ปลูกหลายๆปลูกขายครับพี่น้อง ผักขาหรือชะอมนี่ก็ เป็นที่นิยมครับผมของผู้ชื่นชอบก็ มากหลายครับบางครั้งนี่ก็ขาดตลาดไปพี่น้องตลาด ช่วงมันขาดตลาดนะครับคือเป็นหน้าหนาวครับผมหน้าหนาวราคามันก็จะสูงแน่ กำซ้ำผมเฮ็ดให้เบิ่งนั่นแหละกำละ8 บาท8 บาทครับเพิ่นจ่ายเนาะช่วงสูงสุดแล้วก็ที่เพิ่นเอาไปขายมันก็สิสูงกว่านี้ครับผมเพิ่นอันนี้เพิ่นจ่ายผู้ปลูกครับจ่ายเจ้าของสวนครับกำละ8 บาทก็ถือว่าสูงครับผมเพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่ ยอดมันจะบ่ค่อยหลายครับผม ก็ สงสัยสิเป็นนำอากาศหรือก็บ่แน่ใจคือกันครับ
มันบ่ทันได้ หนาหลาย ส่ำเท่าที่ควร เพราะว่าเกียน เอาเกียนมันลงครับ เกียนมันลง ปกติแล้วมันสิขึ้นทุก แต่ละพุ่มนี่ได้ มันได้แปรกำ อันนี้มันนั่น อันหนึ่งยาวอันหนึ่งสั้น
นี่แหละครับลักษณะการตัดเฮาก็ตัด ยอดมันลงครับผมยอดมันลงอย่าให้มันยาวแรงครับผม เวลามันออกก็บ่รุน ถ้าเกิดว่ามันยาวแรงเฮาก็ปวดแขนแล้วพี่น้องปวดแขนเวลาเฮา ยกแขนขึ้นไปตัดเนาะยาวสูงๆหลายมันก็สิ เที่ยงครับระดับนี้พอดีครับระดับนี้ถือว่า บ่ยาวแรงบ่สูงแรงครับถือว่าพอดีครับผม แล้วก็ บางท่านก็สิเคยเบิ่งเนาะครับเนาะเบิ่งในคลิปที่เพิ่นปลูก ประจำเนาะครับเนาะเป็นมีดผมก็เคยเห็นครับนะใน YouTube นะครับผม
โอ้คันมัน
ที่เพิ่นปลูกเพิ่นตัดเนาะ
ยอดหนาตึ๊บ
มีดน้อยๆเพิ่นนั่น
สิตัดบ่แล้วง่าย
ติดมือเดียวครับผมมือเดียวก็คือเอามีดคมลงใส่กับยอดแล้วครับยอดแล้วก็ตัดจิตตัดจิตแล้วเอามาใส่มือซ้ายครับผมอันนี้คือใส่กรรไกรอย่างเดียวครับผม ใส่กรรไกรแต่ว่าถุงมือก็ใส่พี่น้อง
ฟังเพลงก็พอได้ คลายเครียด
คลายเครียดแก้เมื่อยอยู่เด้เฮ็ดเวียกเมื่อย
อันนี้บ่แม่นเพลงอันนี้บุญมาพันดวง <laughs> พอได้หัว เป็นสปอตโฆษณา พอได้หัว
นี่แหละครับกำ ส่ำนี่ล่ะ เพิ่นจ่าย5 บาท ช่วงไม่มีราคาก็ได้
7-8
7-8 บาทอยู่ บ่รู้ว่า
ยามแล้งมันก็ได้8 บาทนะยามแล้ง
ไอ้ ตลาด แม่ค้าเพิ่นเอาไปขายเพิ่นก็สิ ขาย10 บาทไปซั้นล่ะพี่น้อง กำใหญ่กว่านี้จักหน่อยหรือจั่ง
โอ้ยก็กำนี่
ผู้มันเพิ่นก็เอาตองห่อ กับขายแปลงขาย อันนี้เพิ่นจ่าย5 บาทก็ ผู้ปลูกเองก็ ถือว่าไคอยู่ครับ
ขายอยู่เบิดปี
ครับ
คัน5 บาท
<laughs> สำหรับชะอมหรือว่าขาพี่น้อง ได้ คันปลูกได้หลายนี่ตัดทุกมื้อครับ สำหรับผักขานี่ อันนี้ก็ คันมันได้ใส่ปุ๋ยดีๆก็2 มื้อตัดเทื่อนึง
ปุ๋ยบ่พอ
อันนี้ปุ๋ยบ่พอจักเที่ย
เฮ้ย
<laughs> แต่ฝนตกมาบ่ทันได้ใส่
ธรรมศาสตร์
อันนี้
ปุ๋ยจักเที่ย
ใส่อัน จักมัดจักกำ
20 กะ
20 กำเพิ่นนี่เฮ็ด
อยากให้พากันใส่ปุ๋ยให้มัน
ถุงละ20 กำ
ซุมแม่ค้าขาย่อยเขาซื้อไปขายมันจั่ง
แต่กี้แต่ก่อนก็อั่นห่อตองอย่างดีพู้นล่ะเอาไปเอามาก็คร้านห่อ
ตองมันป่งบ่ทันเนาะ
<laughs> นี่
บ่ยามหน้าฝนนี่มันไคอยู่แต่ว่ายามหน้าแล้งนี่มันป่งบ่ทัน
ตองป่งบ่ทันเนี่ยพี่ <laughs> มีแต่ใบตองเด้อ
ข้านหา
<laughs> มีแต่ใบตอง <laughs>
ข้านหาข้านเฮ็ดใส่ กำไร
แต่กี้ช่วงมันได้หลายก็ได้ มื้อละ90พู้นเด้พี่น้องมื้อละ90กำละ 4-5 บาท
ร้อยพุ่นแล้วมันแฮ่งบ่อยากตัดหลายมันบ่มีแต่เฮา
กำละ4-5บาทก็คูณกันเอาแต่ละมื้อ ว่าช่วงนี้มันก็ยอดบ่ค่อยมี
ยอดงามอยู่ดี
นี่ก็ยอดไข่อยู่
บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยจะว่าจักเดือนแล้วล่ะ <laughs> มันสิบัก5-6เดือนแล้วบุ แต่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอยู่นี่ มีแต่ตัดขายอย่างเดียว
เริ่มสิเป็นลูกอีกแล้วเด้ งามมาเด้
บางพื้นที่เขาก็สั่งกิโลนะครับอันนี้ก็ประมาณพอ5โลบ่
บ่
บางพื้นที่เขาสั่งกิโลขาย แต่นี่เราเฮ็ด
มาถุง
เป็นกำ นะครับ
ถุงใหญ่เด้อล่ะนี่ ถุง ไอ้พ่อ
หน่อไม้พอตัดแล้วหน่อไม้ยาว
ว่ามันเราสิเอาถุงออกไปนำมื้อเช้า